การกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ต้องเต้น
ก็เมื่อยนิดๆครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่
ต้องกินคอลลาเจนไหมคะ
เขาจะยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้น
แต่พี่หลุยดูเต้นตลอดนะครับเต้น เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผมก็ด้วยออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยมันก็เลยโอเค
แต่ไม่เมื่อยไม่มากใช่ไหม
ไม่มากครับไม่มากตรงนี้ครับ
พี่จอนนี่เป็นยังไง
ตอนนี้
ก็เคาะสนิมอยู่ฮะ ก็มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งฮะก็ซ้อมไปเรื่อยๆฮะวันจริงเต็มที่อยู่นะ
แต่เอวยังดีอยู่ครับ
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ไม่เอวอย่างเดียวแหละ
เมื่อกี้มองเอวอย่างเดียว
อ๋อ
แซ่บแซ่บ
จริงๆคอนเสิร์ตที่เริ่มต้นมายังไงบ้างที่ต้องกลับมาเต้นต้นปีอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆ ควรที่จะเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภา17 กุมภานี้ ดีใจมากที่ได้ขึ้นกับพี่ ๆ เขา เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นกับเขาเลย
ใช่
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ใช่ค่ะใช่
แล้วความพร้อมของวงเราล่ะครับ
พร้อมมาก
ก็เมื่อกี้ถ้าถ่ายทัน ก็จะเห็นว่า
รู้สึกยังไงบ้างเราสี่คนเป็นตำนานเต้นไม่พร้อมเรารู้สึกยังไงตรงนี้บ้าง
ใช่เขารู้ตัวเหรอเขารู้ตัว
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าดีแล้ว มันเป็น character
เป็นนักร้องเดี่ยวที่มารวมกัน
อ๋อเหรอที่จริงเรามีความกังวลไหมสี่คน
กังวลว่าจะเต้นพร้อมเพื่อน
เรื่องท่าเต้นก่อนมันยังไงบ้าง
บางครั้งเต้นพร้อมก็ไม่ได้ว่าดีนะคะ สมมติสามคนเต้นพร้อมกันแต่มีคนหนึ่งยืนอย่างนี้ค่ะ attitude นักร้องเดี่ยว
คนนั้นคือใครคนนั้นคือใคร
เพื่อนคือแดนเซอร์
สลับกัน
ถ้าเราเต้นพร้อมก็อาจจะกลายเป็นแดนเซอร์ได้
จริงๆเกิร์ลลี่ เบอร์รี่กังวลอะไรกังวลเรื่องชุดกังวลเรื่องเพลงหรือกังวลเรื่องท่าเต้น
กังวลเรื่องชุด
เพราะว่า
กังวลเรื่องแก่ เรื่องชุด เรื่องอ้วน เรื่องหน้า แล้วก็ค่อยเรื่องเต้น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเต้นเนี่ยมัน พร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนวงอื่นเขา
อ๋อ
เราก็เลยอยาก girl group เยอะไอดอลผู้หญิงเยอะ
เราสามารถพูดได้ยังคะว่าเต้นไม่พร้อมคือ signature ของเรา
ไม่สามารถพูดได้ให้ประชาชนพูดได้
แต่ว่าการที่ประชาชนเขาพูดมาโดยตลอดแสดงมันเรื่องจริง
ก็เราสามารถทำให้จริงได้ เพราะว่าเราทำงานเพื่อบริการประชาชนอยู่แล้ว
เมื่อกี้ดูจากการซ้อมที่พี่ลิซ่าดูเป็น leader ของวง
พอดีว่าวันนี้จำได้พอดีวันนี้
แต่ถ้าเกิดวันจริงก็คือ
วันก่อนเบลจำได้
เวลาเต้นมันจะอยู่ที่ครั้งอยู่ที่วันอยู่ที่รอบทุกอย่างมันแบบ
ไม่ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนวันนั้นอะ
เราสลับกันทำหน้าที่เหรอ
ไม่ใช่แบบบางทีก็แบบเฮ้ยพร้อมเลยเอาแบบนี้เลยนะ ซึ่งพอถึงตอนจริงๆก็ต้องอยู่ที่ดวง
แล้ววงเราหนักใจไหมเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันต้อง dance
dance marathon
ไม่หนักใจ
คิดว่าคนดูน่าจะต้องหนักใจมากกว่านะคะเพราะศิลปินเยอะใช่ไหมคะ
แต่แรงพวกเรายังสู้ได้อยู่นะ
สู้ได้ค่ะเราเน้น enjoy เน้นสนุก
เราจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับเพราะเห็นบอกว่าได้ร่วมงานกับ แร็พเตอร์ด้วยในการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะมี featuring
หรือว่าเรามีการพึ่งอะไรในเขาเขาขึ้น
พี่จอนนี่คิดเลยอ่ะ featuring จริงเหรอเต้นยังไงอ่ะ
ไม่มี guest พิเศษนะครับ
ยังบอกไม่ได้
ดูสิ
guest เยอะมากค่ะ แล้วก็แบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ใช่
ในบ้านของเกิร์ลลี่ เบอร์รี่คือจะเอากี่เพลง ที่เราจะเด้งหน้าเด้งหลังก็สิบ
จริงๆเยอะอยู่เหมือนกันนะดูจากสคริปต์เราก็แบบเยอะเลยทีเดียว
เยอะเลยค่ะ คอนเสิร์ตนี้ยาวนานแน่นอน
แล้ว guest เรานี่คือบอกเลยว่าแบบเปิดออกมาคือแบบ
ที่สุด
อะไรนี่คือท่าอะไร
ไม่
เสื้อหลุดเสื้อหลุดเสื้อหลุด
คิดถึง
แล้วแร็พเตอร์ครับความแปลกใหม่ของวงเราอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเห็นจากปีแล้วก็มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรที่มัน dance ผาดโผนฮิปฮอปอะไรอย่างนี้เปลี่ยนไปจากตัวแร็พเตอร์ไหมครับ
ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
นิดนึงเพิ่ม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 นิดนึง
ความเซอร์ไพรส์จะแบบครั้งนี้
ก็จริงๆ feature ของคอนเสิร์ตนี้คือการรวมตัวของศิลปิน RS นะครับเวลาเรามารวมกันนะมันสนุกแบบ peak ๆตลอดเลยครับไม่เคยไม่มันไม่เคยไม่สนุกนะฮะเน้นตรงนี้มากกว่า
แล้วก็เพลงหลาย ๆ เพลงค่ะที่ปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับคนทุกคนอาจจะไม่ได้ฟังในผับหรือว่าไม่ได้เล่นในวงดนตรีสดข้างนอก เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ต่าง ๆ เนี่ยก็จะมีมาอยู่บนคอนเสิร์ตนี้เยอะมากค่ะพี่
แสดงว่า line up เพลงนี้
แน่น
เป็นเพลงที่คิดถึงกันแน่นอนค่ะคือถ้าเกิดว่าได้เป็นมีความเป็นเด็กยุค 90 นะคือแต่ละเพลงออกมาคือว้าวทุกเพลง
แต่เหมือนแบบเปิดเพลงขึ้นมาปุ๊บแกฉันจำเพลงนี้ได้ฉันไม่ได้ฟังนานแล้วแบบนี้อันนี้คือท่าไม่ใช่
คนดู
ยังตกใจเลย
ไม่เหมือนสี่คนคนละ list รายชื่อคนละ list เพลงอ่ะ
อยากให้พี่กิฟซี่ recap ที่กิฟซ่า
เออว่าคนดูต้อง acting อย่างนั้น
ตกใจมาอ่ะเขาเปิดมาแล้วว่าอู้ว้าว
ต้องให้โอกาสในเอกกำกับการแสดง
มสว
ค่ะ
แล้วจริงๆเราสี่คนสามารถจำท่าเราได้หมดไหม
ให้ถ่าย
ให้ถ่ายให้ถ่าย
ทำไมให้ทายอ่ะ
ไม่
ถามจริงๆมันมีงงไหมกับการที่ต้องเต้นสะโพกเนี่ยแล้วเอาแต่
งงมาก แบบมันไม่ใช่แค่สะโพกอะไรยืนตรงไหนอ่ะดีๆใครยืนตรงไหน
blocking
อ่ะเต้นยังไงอันนี้ใครเต้นแม้กระทั่งท่อนนี้ใครร้องพูดจริง
แล้วส่วนใหญ่ใครเป็น leader แบบว่าที่คอยแบบ
คอยบอก
แกนะแกอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สลับกัน
นี่จำท่าเต้นแม่น นี่จะทำท่าเต้นแม่น
แต่ยืนผิด
แต่ยืนผิดก็ยืนผิดบ้างแต่ว่าก็คือจะจำท่าเต้นแบบเฮ้ยแกเอาดีๆ อันเนี้ยมันแบบต้องอย่างนี้หรือต้องอย่างนี้ก็คือบางทีก็ยังไม่จบนะผ่านมา10 ปีก็คือเต้นคนละแบบ แล้วเพิ่งมารู้แบบผ่านมาแล้ว10 ปี
ส่วนใหญ่เวลาทำงานจะทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเยอะค่ะ ก็เลยพยายามเวลาเราสัมภาษณ์สื่อเราพยายามจะข้ามเรื่องนี้ไป เพราะมันเป็นแบบเหมือนปมของวง ทะเลาะกันเยอะ
หรือว่าอันนี้คือจุดขายความแปลกใหม่ที่ทุกๆโชว์ทุกๆงาน
คือเมื่อกี้เหมือนแสดงถูกไหมคะ แต่จริงๆมันคือความจริงถ้าพี่ๆไม่อยู่กันเยอะขนาดเนี้ยคือเราจะแบบ
หยุมแล้ว
มีอันหยุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยุ่ม
เพราะว่าตื่นเต้นไงเปิดเข้ามานึกว่าแบบยังไม่ได้ซ้อมมาเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบวันนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลยแล้วแบบเปิดเข้ามาถึงคนเต็มเลยกล้องเยอะด้วยเอาไงดี
อย่างพี่หลุยกับพี่จอนนี่มีปัญหาแบบนี้บ้างไหมอ่ะของเราสองคน
ไม่น่ามีหรอก
มีอยู่แล้วแน่นอนครับ
จริงๆไอ้เต้นไม่เกรงใจเนี่ยมันต้องซ้อมทุกรอบไหมหรือว่ามันอยู่ในสาย
มันเห็นพอเห็นจังหวะไปได้เลย
จริงๆมันก็ชินแล้วด้วยครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปลี่ยน positioning หรือว่าเปลี่ยน รูปแบบของตัวเพลงนี้ด้วยไงเพราะว่าทุกคนเห็นบ่อยแล้วซ้ำแล้วมันก็จะเกิดเหมือนต้องการอะไรแปลกใหม่บ้าง
เต้นไม่พร้อมกันสิคะแปลกใหม่
ไม่แน่ใจนะ อันนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของยูไง เดี๋ยวเราจะไปแย่งกันไง
จริงๆจำได้ไหมว่าเราเต้นเพลงนี้ไปกี่รอบแล้ว
โอ้โห
นับครั้ง
ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
30 ปีแล้ว
30 ปี
อันนี้รวมซ้อมด้วยไหมฮะ รวมซ้อมด้วยนะ
น่าจะเป็นพัน
งานแต่งงานงานปาร์ตี้งานไปนี่
ถ้าเกิดเลยพี่ก็เหมือนแบบเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไปเงี้ยก็น่าจะพอจำท่าได้ครับ
ใช่แต่ว่ามันไม่เหมือนกันเลยโชว์ไม่เหมือนกันเลยแล้วก็เพลงมันก็จะมีบางเพลงที่เหมือนกันแล้วก็ต่อให้เพลงเหมือนกันบางทีท่าก็เปลี่ยนแบบมีเปลี่ยนโชว์ใหม่แล้วก็มีเพลงใหม่ๆเข้ามาอีกมันก็
หรือจริงๆเอาท่าจากเพลงนู้นมาใส่ในเพลงนี้ มีไหม
ไม่มี
ไม่ มันจะมีท่าที่เป็นท่าหลักเนี่ยแหละแต่ว่าก็อย่างมาเกียร์ตุ้มต่อมเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มอะไรมากมายเลยที่แบบ ไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปดูถึงความแปลกใหม่แล้วก็ไปดูความพร้อมเพรียงสำหรับวงเรา
ถูกต้อง
ฝากถึง
เขาจะจับผิดแล้วนะครับเขาจะจับดูแล้วนะว่าแบบ
แล้วมีศิลปินคนอื่นมาอีกลาฟี่แนนซี่
ใช่ แล้วก็มีพี่ วิตามินเอบอยสเกลนะคะพี่ทัศน์
พี่เต๋า
พี่เต๋าพี่เจ
พี่บอย
เทียบเลย
ไล่เลย อานัน
พี่บอย
อันนั้น
พี่ออย
ก็น่าจะได้ดู Mission 4 Project ไหมคะ
ดูไหมคะ มี Mission 4 Project ไหมคะ
มีด้วยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลจะมี part โชว์รวมกันไหมฮะ
อะไรนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่จะมี part โชว์รวมกัน
อันนี้เก็บไว้ดีกว่า
เพราะว่าเรายังไม่รู้
ทุกอย่างคือความจริงทุกอย่างคือในสคริปต์เหรอ
เราอย่าไปบอกเขาเราอย่าไปบอกเขาเราต้องอุบไว้เพราะว่า คือเผื่อว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจะได้ตัดสินใจซื้อ ถ้าเราบอกหมดมันก็เหมือนเป็นการแบบนึกไหม spoil หนังอะไรอย่างเงี้ย
เราจะแนะนำไหมว่าคนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างกับมาคอนเสิร์ตนี้
ค่ะก็ยืดเส้นก่อน
ออกกำลังกายมาเขาจะไม่ได้นั่งนะคะ
เตรียมหัวเข่ามาให้พร้อม แล้วก็
วัยรุ่นยุค90
คอลลาเจนเยอะของไม่ต้องพกมาเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบวางบนเก้าอี้เราเต้นไม่สะดวก
แล้วก็เวลากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าให้อัดเสียงไว้แล้วก็อาจจะแบบเอาพกโทรโข่งมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะเจ็บคอ
ไม่ไหวเนี่ย
ใช่
กี่ชั่วโมงดีคอนเสิร์ตนี้
minimum 3 ชั่วโมง4
ก็น่าจะยาวอยู่อะค่ะ เพราะว่าดูก็คือแบบดูจากสคริปต์แล้วก็
เรายืด
ไปถึงชมกันดีกว่า
ให้ฝากให้ฝาก
อ่ะพี่เชิญ
นุ่มๆค่ะ
อ้าว
พี่เขาจะได้ซื้อค่ะ พี่พูดเขาจะได้ซื้อ เราพูดเดี๋ยว เราเป็นผู้หญิงนะ
ผมว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจซ้อมกันหมดอยู่แล้วนะแต่ว่ามันก็คือขั้นตอนแต่ละคนก็ไม่เข้ามาเพราะเรายังไม่ได้เจอนอกจากเกิร์ลลี่ เบอร์รี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันแล้วก็มาเพราะว่าคนอื่นๆเข้าซ้อมเราเจอกันไปแล้ว
ไม่ของใคร
คอนเสิร์ตเดียวกันมาเดียนัดไว้
พี่ทัศน์พี่ทัศน์
เออจะพลาดเหมือนกัน
จะพลาดเหมือนกัน
ก็ฝากเตรียมการนะครับเตรียมการสำหรับทุกคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับก็ไปเจอกันวันที่ 17 ได้เลยนะครับแล้วก็อยากที่น้องเพราะว่ายืดเส้นยืดสายไว้หน่อยก็ดีครับคอลลาเจนตอนนี้ก็ไม่น่าจะกินทันแล้วครับผมว่าก็ไม่ต้อง ก็ให้สนุกแล้วกันเตรียมความสนุกไว้ดีกว่าครับเตรียมแรงไว้ครับ
เราเรียกสักนิดนึงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังมีบัตรอยู่นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ thaiticketmajor.com นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตทุกสาขาเลย แล้วเจอกันวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ รับรองว่าแบบ มันแซ่บ
ผมเริ่มชินกับ character เริ่มแบบมาก็โอเคไม่ตกใจแล้วโอเคแล้วตอนแรกๆยังแบบ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่เอาตอนนี้เข้าใจ
หนูกับภรรยาพี่สนิทกันนะคะ
อ๋อ
เกิดอะไรครับ
โอเค ขอบคุณค่ะที่เจอในนึงค่ะ